เฮ็ดจอโจยโอ้โห
I'm the baddest.
สวัสดีครับสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมแฟรงค์พีกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมGun of Boom นะฮะเกมออกใหม่ใช้อะไรกว่าที่คิดนะประมาณนั้นนะมาเล่นกันเลยนะฮะตอนนี้เราเลือกเป็นฝั่งโจรนะฮะเดี๋ยวเอาเล่น sniper อ่ะ โอ้ย มาปุ๊บโดนยิงปั๊บเลย มันช่างแม่น ไอ้พวกนี้มันชอบเล่น snipe เป็นไรไม่รู้ โอ้ยไม่ทัน ต้องรอมุมนี้มุมนี้โจ้ยเพื่อนเราโดนฆ่าละโดนยิงละมุมนี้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  เป็นไกลเป็นไกลเป็นไกล โดนไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมยิงไม่โดนนะ มาปุ๊บโดนตายมาปุ๊บตายปั๊บเลยโอ้ my god เปลี่ยนลูกศรนะ เราไม่ชอบเล่น sniper ว่ะ เดี๋ยวหลบทางนี้สิด้านนี้ ยิง เรียบร้อยฮะ แล้วนี่ไงตุ้มหัว ตุ้ม headshot ตุ้มอุ้ง โดนไหมเมื่อกี้โดนไหมเมื่อกี้ สงสัยจะบ่โดน โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยนี่นี่แม่ นี่หัว ตุ้ม headshot เย็ดเก้ อุ้ยเสร็จแล้วหนึ่งลาย อ่ะอย่ามาผุดผุดโผล่แถวนั้นมันโจร ประมาณนี้ ยิงไม่ทันวะไงหนึ่งตัวแน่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  จะเจอกับพี่น้องยังธรรมดาเนาะ รีบซูมไม่ได้หน่อยสิโอ้นั่นแหละซูมได้แล้ว เดี๋ยวแล้ว ไอตัวไกลไอตัวไกลโอ้ยกู ขอบคุณครับที่ติดตามใครเนี่ยไม่รู้ แต่ที่รู้ใครวะไม่รู้เหมือนกันไป บุกเลยบุกเลยไปเลยไปเลย เจ็บเจ็บเคลียร์เคลียร์เคลียร์ สายว่างกูจะโอ้ยว่างเลยวะ โดนโอ้โห ไม่น่าเลยเราไป บุกต่อไปมึงยิงเหรอฆ่าก่อนเมื่อกี้ โอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ ชิบหายแล้วกู โอ้โห ทำไมมัน มึงโปหรือเปล่าเนี่ยฮะมึงเล่นโปหรือเปล่าไอ้สัตว์แต่ยาขี้หมาเลยนั่นเริ่มหัวร้อนละ หัวร้อน gaming หัวร้อน gaming หัวร้อน gaming เอ้ย แต่ยาชิบหายเลย นี่ไงเอานั่นอันนั้นฝั่งเรานะฮะ ไปมุมนี้แล้วกัน ซ้ายว่างขวาเคลียร์ ไปทางโอ้จอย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 เจอแล้วหนึ่งตัว ทำอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไรเพื่อนกูครับ ตายสิ ยิงไม่โดนแล้วก็ไม่ตายด้วย ทำอะไรตรงนั้นฮะทำอะไรตรงนั้นยิงตายตายสิตายไป โอ้ตายยากชิบหายเลย ทำไมตายยากชิบหายเหลือ70เหลือ 17% นั่นแหละ โชคช่วยให้เราเนี่ย จิบนั่นไง เต็มเลยระเบิดมีไหมระเบิดมีไหมระเบิดไม่มียิงไปเลยบวยแล้วกันยังไงก็ลูกกระสุนจะหมดแล้วโอ้โห ฆ่าได้สองตัวรอดใช่ไหมเมื่อกี้ เล่นนี้แหละเราไม่เล่นหลักสนอกสไนเราเล่นบอกเป็น นี้ มันชอบมีศัตรูมาทางนี้ใช่ปะ ยังไงแม่งมาปุ๊บเจอปั๊บเลย ตายสิฮะโอ๊ย ตายไปสิ โดน โอ้ตายยากชิบหายเลยพวกนี้ เล่นนี้ก็ได้มาไปบุกเลยกันนะ อุ้ยพวกมึงเนี่ย ยิงมาสิครับลุมยิง นั่นแหละนั่นแหละ ทำไมพวกนี้มันตายยากชิบหายเลยเล่นโปรหรือเปล่าอ่ะเป็นลูกกระสุนนะ เอานี่มา เจอแล้ว โอ้โหตาย ตาย เย็ดแค่ เราได้แต้ม400ไปฮะ Frank PE นะครับชื่อผม Frank PE ไปเพเลยเอาอีกรอบครับเอาอีกรอบเอาอีกรอบ นะฮะเรามาเล่นกันสั้นๆฮะเอาด่าเอาไหนโจรตำรวจ มีคนไทยว่าเอาคนไทย มา ด่านเดิมนะฮะ เลือกเสียงว่ะนี่ sniper ป่ะ sniper จึ๊บปืนเราอาจจะน้อยนะฮะ เอา sniper มาสิ นี่แหละ ขอซ่องก่อน มันมีมุมนี้ใช่ไหมมุมเล็งดีๆมุมนี้แหละมุมนี้แหละ หมดหรือยังไง หมดหรือยังฮะ เสียง ชักเจ็บคอละ มีศัตรูบอ ศัตรูจ้าเจ้าอยู่ไส ปืนพกมาปืนพกปืนพกปืนพกสิ เอ้าปืนพกไม่ได้อ้าวชิบหายแล้วไง ศัตรูไปไหนกันหมด อ้าว โอ้นั่นไงนั่นไง นั่นไงศัตรู นั่นไงศัตรู ยิงโอ้ย ไม่โดน ว่าอยู่ทำไมมันหายไปไหนวะ อยากได้ลูกซองอ่ะอันนี้มา มีลูกซองเอา ปืนพก โอ้ย ว่าอยู่มันหายไปไหนแท้มันก็ไปหลบซ่อนนี่เอง มันอยู่มุมนี้ใช่ปะ โอ้ย เอ้า เฮ้ย ทำไมยิงทะลุอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันเล่นโปรหรือเปล่าเนี่ยเล่นโปรไม่เอานะเราไม่ชอบโปร แต่ว่าเราชอบมือโปร ปืนนี้มา ไปปืนสั้นบุกเลยแล้วกัน นี่นะโอ้ย ปืนสั้นแพ้ปืน อะไรวะ M16 M4 มาบอกนี่มา อันนี้เล่นโปรเนี่ยเลยไอ้ที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ย ตรงนี้หนึ่งตัวใช่ไหมหรือว่าหนีแล้วจุย sniper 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 มา ไอ้ไตแล้วจะยิงผมนะฮะ ตายยากชิบหายเลย ไม่เกิด ย่อ เอาย่อไอ้นี่ไง ตายฮะเรียบร้อยดีกระสุน กูได้เงินหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้ว โอ้ย ทำไมมันยิงนัดเดียวเราตายเลยวะ ไม่สนละ บุกอย่างเดียวนะฮะเกมนี้ จึ๊ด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 ตัวฐานโอ้เพื่อนเราตายละหนึ่งตัวตรงนั้นเห็น เราไปนำหมุกเลย ยิงก็ไม่โดนเขาจะไปยิงทำไม ระวังโดนเล็งเพื่อนระวังโดนเล็งเรากำลังช่วยเรากำลังช่วยนั่นแหละ headshot เอสเคโดนหัว ไปเดี๋ยวเราบุกเองนายซ่อม นายซุ่มนะ ยิงไปฮะเผื่อโดน โอ้ย sniper ไม่น่าเลยเรา โดน sniper ยิง ไปมุมทางนี้ดีกว่าเว้ย ทางนั้นชักผีบ้าละ ตำรวจตายหนึ่งนาย เคลียร์นะตรงนี้ณจุดนี้ ขวา ว่างไหมว่างฮะนี่ไงอีกตัว นั่นแหละโอ้สุดยอดเลยเพื่อน คือตรงนั้นหนึ่งตัว ทำอะไรฮะจะทำอะไรฮะจะทำอะไรจะทำอะไรตรงนั้นฮะ ไม่มีระเบิดปลาไปหรอวะ อยากไอ้ระเบิดชิบหายเลยขอบคุณเพื่อน ขอบคุณที่ช่วยเราโจย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตายฮะ ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ ลุมเลยลุมเลยลุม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  ไอ้นี่แล้ว อี ลูกกระสุนหมดชิบหายละ ปืนพกอะไรวะ หนึ่ง ตายยากชิบหายเลยพวกมึงนี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง อ่ะตายขอบคุณเพื่อนที่ฆ่าให้ไป พลทหารบุก มันอยากให้เกมนี้มันคุยกันได้เลยวะ ไปฮะเรามาลุมมาเลยดีกว่านะฮะ จุ๊บตุ้ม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 ดูไม่ดูไม่ดูแต่ที่รู้ยิงไปแล้ว โอ้ย ตุ้ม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 ยิงไม่หน่อยแล้วจอยจอย ใครมันมายิงวะ ไม่สนละ บุกอย่างเดียวฮะแกงานนี้ โอ้เพื่อนทำไมนายไม่ sniper ทำไมนายไม่ยิงมันเลยอ่ะโอ๊ยยังไง ทำอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรตรงนั้นฮะ ตายยากชิบหายเลย นั่นแหละอ่ะฮะสุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดไปเลยเพื่อน ไงอีกแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้ยิงไปฮะยิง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 โดนไม่โดนไม่รู้แต่ที่ดีแต่ที่รู้ยิงไปแล้ว ตาย อุ้ยตายยากชิบหายเลย โอ้โหเอื้อ เดี๋ยวนี้เพื่อนเราเว้ย ทหารทำไมนายหลบซ่อนอย่างนั้นน่ะโอ้ my god ยิงเลยอย่าไปกลัวแต่ที่ เอื้อ headshot ฮะโอ้สุดยอด สุดยอด ลงไล่ลงปีว้าวว้าวว้าว ยังไงมันยังไงมัน ว่าอยู่หายไปไหน ตายฮะ งานนี้เราจะไม่หลบซ่อนแต่ที่รู้เราจะ ตายเฮ็ดแกะ ทำไมพวกนี้มัน เป็นอย่างนี้ฮะ ตายฮะ ตรงนี้ โอ้โห ตายอีกแล้วโอ้ my god ไปไปไปบุกเลยดีกว่า sniper มันไม่ดีแล้วมันน่าจะดอก sniper ลุมมันลุมมันลุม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  ยิงไม่ตายสิแค่ตัวเดียวนี้ โอ้ตกใจหมดเลยมันจะไหนวะ เดี๋ยวขอซ่อนด้วย ตาย อันนี้ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้ยิงไปแล้ว เรียบร้อยฮะ จึ๊บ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  ยิงไอ้เหี้ยนี่มึง sniper เหรอ sniper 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 จุ๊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 เราอยากให้มัน ลิงได้ฮะ เราต้องยิงไปก่อนโอ๊ย โดนมุมกล้องมันละ ไปบุกเลยบุกเลย เราจะไม่รีวิวอะไรทั้งนั้นนะฮะงานนี้เราจะเล่นอย่างเดียว อันนี้เพื่อนเราหนึ่งตัว พลทหาร นายอยู่ไหนกันหมดเนี่ย นี่ไงมัน ยิงช่วยหน่อยสิเพื่อนเลย ไอ้เหี้ยเพื่อน ยิงมันแซ่ ยิงมันให้ตาย ตายยากชิบหายเลยงานนี้ หนึ่งตัวตรงนี้ขายแล้วเพื่อนสุดยอดไปเลย กระโดดตัวไหนมา ทำอะไรตรงนั้นฮะ ตายไปใครฆ่าวะไม่รู้ แต่ที่รู้มันตายแล้ว อ๋อจำกระโดดคือการแตะตัวนี้สองทีนะฮะแตะหน้าจอสองทีปึ๊บปึ๊บ งานนี้ ลูกกระสุนหมดแล้ว หมดหรือยังเนี่ย ตรงนี้ทำอะไรตรงนั้นทำอะไรตรงนั้นทำอะไรตรงนั้น ตุ้ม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 ยิงโอ้โห ทำไมยิงไม่โดนมะ โอ้โหเอื้อ ตายอีกแล้ว ซ้ายว่างขวาเคลียร์ ไปฮะตรงไป ข้างหน้าเคลียร์ทางขวาว่างไปเลย ว่ายังไงว่าอีตรงนั้นหนึ่งตัวโอ้ย ปาม headshot โอ้ย กี่คนวะ2 4 5 5 รุม 1โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะเอาละคลิปนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ดูจบแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ